สวัสดีครับ เช้านี้นะครับกบอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิฉะเชิงเทราครับวันนี้กบมีนัดส่งมอบรถยนต์ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับเดี๋ยวกบรอส่งมอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกลูกค้ากันด้วยนะครับว่าทำไมอยู่ถึงต่างจังหวัดแล้วมาซื้อรถยนต์ที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าก็มาถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงกระบวนการอธิบายเกี่ยวกับรับประกันต่างๆอีกสักครู่นะครับเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่านะครับว่า ทำไมถึงมาซื้อรถยนต์ที่นี่แล้วก็เหตุผลอะไรต่างๆนะครับถึงมาซื้อที่นี่เป็นคันที่สองแล้วไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับกบก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่านะครับคุณลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่ออนุวัฒน์สุขสวัสดิ์นะครับ มาจากระยองเดินทางมาเช้านี้เลย เพื่อที่จะมารับรถที่ศูนย์ซูซูกิฉะเชิงเทรานะครับ
ก่อนหน้านี้เคยซื้อรถกับกบไปแล้วหนึ่งคันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เป็นเป็นรุ่นอะไรนะครับ
ครับก่อนหน้านี้ก็ใช้ Suzuki Swift ครับ แล้วตอนนี้ก็มาสนใจเพราะว่าใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันโอเคทุกอย่าง ปีนี้ก็จะเลยมาถอยตัว Suzuki Celerio
Celerio อีกหนึ่งคันเลยนะครับทำไมนะครับคุณลูกค้าถึงเลือกซื้อรถยนต์ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิฉะเชิงเทราครับทั้งที่ลูกค้าอยู่ถึงจังหวัดระยองเลย
ครับผม ครับก็ถามว่าทำไมถึงเลือกซื้อ รถที่ศูนย์ฉะเชิงเทราทั้งที่มาจากระยองก็คือ คือจากประสบการณ์ที่เคยเคยซื้อจากที่นี่แล้วเนี่ยได้ได้รับการดูแลและการแนะนำที่ดีมาตลอดนะครับเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับความต้องการของเรา
โปรโมชั่นที่ได้รับเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าถามว่าพอใจไหมต้องบอกว่าพอใจมากครับแล้วก็มันค่าที่เราต้องการและกำลังทรัพย์เราเนี่ยมันได้มันตอบมันตอบโจทย์นะครับ
ได้ครบกับสิ่งที่ต้องการทุกอย่างนะครับโอเคครับฝากถึงคนที่อยากจะออกรถที่ซูซูกิฉะเชิงเทรานิดนึงครับว่าอยู่ต่างจังหวัดจะซื้อง่ายซื้อยากหรือไม่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็ขออนุญาตฝากแนะนำกับคนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ใช้งานรถซูซูกิเนี่ย คือถ้าติดปัญหาอะไรเนี่ยที่ฉะเชิงเทราศูนย์ฉะเชิงเทราเนี่ยสามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้เราได้มีคำแนะนำที่ดีมีทางออกให้เราทุกทุกทางครับผม
ครับ ไฟแนนซ์บริการเป็นยังไงบ้างครับที่ลูกค้าซื้อรถในเขตต่างจังหวัดแบบนี้
บริการเนี่ยตั้งแต่ผมโทรเข้ามาสายแรกจนสายสุดท้ายจนมารับรถเลยครับทุกอย่างได้ได้รับการบริการที่ดีมากครับเร็วทันใจและบริการที่แบบถูกใจมากๆครับ
คนที่อยากได้รถยนต์ซูซูกิดีๆสักคันหนึ่งติดต่อยังไงแล้วก็ได้โปรโมชั่นแนะนำนิดนึงครับ
การการติดต่อทางศูนย์ฉะเชิงเทราเนี่ยคือช่องทางทางไลน์นะครับแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันของทางศูนย์ซูซูกิเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ไว้ให้เรา เลือกทางเลือกเกี่ยวกับการใช้รถเลือกรุ่นนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อสามารถค้นหาได้ไม่ยากครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
รถให้นึกถึงเราชุลีกรุ๊ป